ช่างอย่างนี้ก็ได้ นี่เฮ้ย
ลืมไปนะครับเตรียมถุงด้วยนะครับ เผื่อของเต็มบาทนะครับจะได้ถ่ายของนะครับ
ป้าตรงนี้ตรงนี้ป้าตรงนี้
ค่ะ ตรงนี้แหละมันจะ ตรงนี้แหละมันจะได้
นี่ไง
พระเวียนเนาะ
ป้าตรงนี้ ตรงไหนตรงนี้ป้า
ค่ะ
ป้าหน่อยแอดมิน ไม่ฟื้นตัว
มาครบแล้วนะคะ
ก็ชิดมาทางนี้ครับชิดมาเพราะให้พระเดิน
นั่นเห็นไหมบอสคอยบอกแล้ว
อันนี้ของป้า อันนี้กล้องป้า เอ้าพี่เน่ง อันนี้กล้องป้ากล้องป้า
ขยับนิดนึง
กล้องป้า
ครับเดี๋ยวพระเดิน
ขาโต๊ะไม่พับ
วางเลยครับ
แน่ใจนะไม่พับ
โอเคโอเค
นะครับพวกเราพร้อมหรือยังครับนะครับพอดีไทยบ้านนอกกำลังจัดโต๊ะอยู่ เนาะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
ทุกคน
ใครพร้อมนะครับเชิญเลยนะครับมาพร้อมๆกันนะครับ
พระด้วยเห็นแต่โต๊ะไม่ได้
ทางโน้นครับหันหน้าไปทางโน้นครับ
วายตายหาแล้ว
เพราะว่านะครับวันนี้หลังจากใส่บาตรเสร็จนะครับเราจะนิมนต์นะครับคุณเจ้านะครับมานั่งที่เก้าอี้แล้วก็ นะครับให้พรนะครับพวกเรา ก็คือใครจะ กรวดน้ำนะครับก็เตรียมน้ำมานะครับหรือจะกรวดด้วยน้ำใจก็ได้นะครับ เพราะเอาที่สะดวกเอาที่ความพร้อมนะครับ นะครับไม่ต้องรีบนะครับยังไม่ต้องรีบนะครับ ยังไม่ครบนะครับเหลืออีก2รูปนะครับไม่เป็นไร นะครับพวกเราไม่ต้องรีบตอนนี้พวกเราเป็นห่วงนะครับกลัวพระจะรอนาน
ใส่บาตรนะคะคุณ แอดบุญญาภา
โอเคพวกเราพร้อมแล้วนะครับรอสักครู่หนึ่ง นะครับกิจกรรมอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมย่อยๆนะครับ คือหลังจากเราใส่บาตรเสร็จรับพรเสร็จนะครับเราก็จะรอเวลาประมาณสัก8 โมงกว่าๆจะมีพิธีการรำบายศรี นะครับหลังจากรำบายศรีเราจะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญ นะครับให้กับลุงพลป้าแตน แล้วมีการผูก แขนนะครับเพื่อรับขวัญ หลังจากนั้นนะครับจะขอเป็นพิธี กอดให้กำลังใจนะครับ อาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับแต่ว่า ดูแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวาน FC บอกกอดให้หน่อยกอดให้หน่อย
อย่ากดเลยเดี๋ยวมันจะร้องไห้
นะครับส่วนมากแล้วจะเป็นอย่างนั้น ก็เลยมัน ก็เตรียมให้ลุงหรือเปล่า
อมรินทร์ อุตส่าห์เราอุตส่าห์ไม่บอกนะ
เมื่อคืนเขาก็มา
เมื่อคืนมา
ไม่บอกนักข่าวนะเราบอกให้ผูกแขนนะเนี่ย
เมื่อคืนมาเพราะว่ามาก็
รู้ทันรู้อีกแต่เช้าเลย
เขามาตั้งแต่เมื่อคืน
เลยถึงต้องพากันออกมา
ยังครับ
แต่เขาตื่นเช้ากับช่อง8แล้วเนี่ย
ครับนิมนต์พระคุณเจ้านะครับนั่งที่เก้าอี้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวสื่อมวลชนจะมาถ่าย นะครับเพราะว่าภาพออกไปจะได้ดู สวยงาม นะครับ
เหลืออีก2รูปใช่ไหม
ครับใช่ครับ วันนี้นะครับก็คงเหมือนเดิมจะมีสื่อมวลชนนะครับมีทีวีหลายช่องนะครับที่จะเดินทางมาทำข่าว นะครับพวกเราเองไม่ได้บอก
ไม่บอกนะ
นะครับชาวบ้าน
ไม่บอก
นะครับว่ามาร่วมใส่บาตรกัน อาจจะมีแต่ YouTube เรานะครับวันนี้ เนาะ นะครับไม่เป็นไรนะครับ น้อย นะครับแต่ก็มีแต่คุณภาพ เชิญเลยนะครับสื่อมวลชนนะครับ ที่จะทำนะครับ ถ่ายทำได้เลยนะครับ
นักข่าวมา
เราจะมีพิธีนะครับ แจ้งคร่าวๆนะครับสื่อมวลชนที่เดินทางมาถึงแล้ว นะครับในวันนี้นะครับเราจะมีใส่บาตรตอนเช้านะครับพระสงฆ์9รูปด้วยกัน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ 8 โมงกว่าๆเราจะมีพิธีรำ
เสื้อบ้าของพี่อะไรกุ้ง
บายศรี นะครับ1ชุด
มาแม่
แล้วก็มีพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับจากพ่อพราหมณ์ นะครับหลังจากผูกแขนเสร็จนะครับก็จะ มีพิธีนะครับ กิจกรรมต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งคือการกอดให้กำลังใจ นะครับอยากให้ YouTube อยากให้ FC ที่เดินทางมาในวันนี้
ของป้าใส่ชุดนอนแล้วเหรอ ดูชุดใส่ใช่ไหม
นะครับพี่น้องนะครับชุมชนที่ถ้ามีใครเดินทางมา แต่เราไม่ได้แจ้ง
ชุดสบายสบายมาก
ให้
รู้เลยว่าเสื้อเขา
ฮะ
เสื้อพินิสา
บุคคลเหล่านั้นได้ทราบล่วงหน้ามาก่อน
แกก็ให้แอนตั้ง 4ตัว
อะไร
เราไม่ได้เชิญใครนะครับ
อะไรอุ่นก็ให้เอาอะไรอุ่น
เออแก
วันนี้
ไปใส่เลย
ให้ช่วงวันบวงสรวง
เพราะต้องบอกตรงๆเลยว่าการตัดสินของศาล เราไม่รู้ว่าศาลจะออกมาในแนวไหน นะครับทุกอย่างเราจะเตรียมไม่ได้ แต่การใส่บาตรนะครับเรายังไงเราก็เตรียม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็จะใส่บาตรเหมือนเดิม แล้วก็จะมีพิธีบายศรี
สวัสดี FC ทั่วโลกเลยนะคะ
นะครับ เหมือนเดิมครับสิ่งกิจกรรมนี้ที่เราทำอยู่แล้ว
วันนี้มีการใส่บาตรยามเช้าถือ
นะครับแต่เราไม่ได้
เวลาการ
กล้าบอกนะครับ
แขก
ไม่ได้เชิญนะครับ
นะคะ
แขก
วันนี้เราจะมีกิจกรรมกอดลุงพลนะคะ
เข้ามาร่วม อีกสองรูป เดี๋ยวพระครูท่านกำลังติดต่อพระครูท่านนิมนต์ให้
เห็นไหมคะ FC ขอบคุณมากๆนะคะแอดบุญญาภาสู้ๆค่ะ
เดี๋ยวรอพระนะคะรอพระ
ขอบคุณนะคะ
พระมาทั้งหมดก็9รูปนะคะ
ฝากกอดป้าแตนด้วยค่ะ
ช่อง 34 มาค่ะช่อง34มาก่อน
ขอบคุณนะคะแอดบุญญาภาจ้ารอดูนะคะ FC นะคะรอดูนะขอบคุณพี่ภูมินะ
ขอบคุณแม่ราตรีนะคะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญทุกคนต้อง
แม่ก็ชอบนะคะ
กันทั้งนั้นนะคะค่ะขอบคุณคุณแม่ราตรีค่ะ
เมื่อวานหาไม่เจอเหรอคะโอ้ขอบคุณนะคะคุณแม่
นี่พี่นวัดร้องไห้จนตาบวมเลยแม่
สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะคุณย่าแดงนะคะคุณมีนา
ขอเชิญเลยนะครับ ท่านที่มาถึงแล้วนะครับมาร่วม
ลุงเสือมารออยู่นะคะ
ใส่บาตรกันนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะแอดบุญญาภานะคะขอบคุณทุก
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะร่วมอธิษฐานจิตใส่บาตรพร้อมกันนะคะเดี๋ยวแม่บุญถิ่นจะพาใส่บาตรค่ะแอดบุญญาภา
ก็มีชาวบ้านมาร่วมใส่บาตรด้วยนะคะวันนี้ นะคะ เสื้อหยุดนับใจ หยุดนับใจเดี๋ยวเคยกระลองอมค่ะ เราหยุดใจยังมาเลย
ตื่นยังแอดมิน ฮัลโหล
ลุงจับไม้แล้วนะพี่น้อง
แอดมินตื่นหรือยังแอดมิน
ตื่นแล้วค่ะลุง
ตื่นแล้วมาแล้ว
พระท่านตื่นแล้วนะพวกเราเมื่อไหร่พวกเราจะตื่น
เดี๋ยวไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกทันมา
แว่นจะหลุด
ตื่นแล้ว ตื่นแล้วหนู
ลุงตื่นแล้วมาแล้ว
ครับ ตื่นได้แล้วพวกเราควรจะตื่นได้ตั้งนานแล้วนะพวกเราอยู่ด้วยกันมานาน
ให้กลับมาก่อนให้ตื่นสายอีกนะ
พวกเราก็รู้นะว่า กิจของสงฆ์นะครับท่านจะ ออกบิณฑบาตยามเช้า
ฟังลุงนะคะ
พระท่านไม่บินตอน9 โมงนะครับ
เดี๋ยว จบหน่อย
บิณฑบาตตอน9 โมง
ลุงมีเสียงหัวเราะแล้วนะพี่น้อง
ค่ะโอ้ยดีใจเนาะ
นะครับทุกคนพร้อมเพรียงนะครับพร้อมเพรียงพร้อมใจกันนะครับมา
ใส่บาตรร่วมกันนะคะทุกท่านจ้า
ทำบุญใส่บาตรยามเช้านะครับ อากาศวันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ19 องศานะครับหรือไม่ก็
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะบอกให้นะคะนัดน่าจะเป็นของเรา
18 องศานะครับ พวกเรายังนอนห่มผ้ากันอยู่นะครับก็ รวมใจกันนะครับนะ รวมเป็นหนึ่ง นะไม่แตกแยก
มาแล้วนะฮะแอดมินมาแล้ว
ใครที่มาแล้วนะครับเตรียมน้ำ ไว้หยาดน้ำด้วยอุปกรณ์ต่างๆเตรียมให้พร้อมนะครับ อยู่ที่โดมนะครับถ้ามีก็นำมานะครับ หรือบางคนสะดวกนะครับจะหยาดลงพื้นเลยก็ได้นะครับถ้าไม่มีที่รองนะ
เอ๊ะน้ำอะไรตัวนี้อะไร
ก็เตรียมให้พร้อมนะครับ แจ้งวัตถุประสงค์ไว้
น้ำ2-3 ขวด
เผื่อบางคนไม่รู้ไม่ทราบนะครับก็จะได้รู้นะครับ เวลาลุงป้านะครับพาไปทำบุญที่ไหนนะครับทุกคนก็ควรจะมีการกรวดน้ำนะครับ เวลาพระท่านให้พรนะครับก็พยายามเตรียม ให้ครบทุกครั้งนะครับวันนี้ไม่ครบพรุ่งนี้ก็ต้องครบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอพระสงฆ์อีก2รูปนะครับท่านกำลังเดินทางมานะครับ แม่จินตนาก็มาถึงแล้วนะครับ ไปลาเต้วิ่งว่อนเลยลาเต้
ทำไมนักข่าวตื่นเช้า คะ
นะครับเดี๋ยวรอแม่จินตนาแป๊บหนึ่งแม่จินแล้วเตรียมของให้แม่จินตนาบ้างยัง เนี่ยท่านมาแล้วโอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรให้
มีใช่ไหมโอเคได้
เอาของแอนเลย เอาของแอนเลยค่ะ
ไม่เป็นไรใครเตรียมก็ใส่ไม่เป็นไรใครจะเตรียมก็ไม่เป็นไรเราเตรียมแล้วเราก็ใส่
เดี๋ยวใส่ด้วยกันกับแม่เลยจ้ะ ได้ค่ะเดี๋ยวใส่กับแม่
น้ำเรามีน้ำไหมเอา ยกน้ำให้ลุงแพ็คหนึ่งพี่ใครแม่ถิ่นก็ได้ เอาน้ำมาใส่บาตรด้วย นะ
ต้องให้ลุงพันธุ์ด้วยนะลุงพันธุ์
เรื่องหนักๆมันจะได้ผ่านไป มา พร้อมใจกันนะครับมาทุกคนมาเข้าแถวนะครับ พระคุณเจ้าท่านพร้อมแล้วนะครับ
ใช่ไหมข้างหน้าข้างหลัง
ใช่ยุงหน้า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะเริ่มใส่บาตร
พี่แอนกดกล้องให้หน่อย
ได้จ้ะป้า
อ้าวย่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
แม่
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่แม่ใส่กับแอน
เออแม่ใส่กับแอนมา
ใช่ค่ะ
เอาป้ามาละ
ป้า
ป้ามาถือช่วยแอนหน่อยป้า
ไม่เป็นไรแม่
นี่มาใส่กับแอนนี่ โอเค
ย้อนแสงบ่คะ
เจ๊ ดูกล้องให้ก่อยหน่อย
ป้าหนีมาเร็ว
จ้าจ้า
ดึงไปทางนู้น
ป้ามาถือหนูจะใส่กับแอน
เจ๊ดึงกล้องก่อยไปทางนู้น
ใส่เงินให้หนูด้วย โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
ตามมา
เห็นอยู่แอน
แล้วก็เดินแล้วก็ใส่ไปไม่
จับมือกันไว้ ให้แน่นๆ
คุณเจ้าอันนี้เขาจะใส่ของแอน
ค่ะ เดี๋ยวใส่บาตรกันค่ะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้